สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะในแอป eFootball Hub สองพันยี่สิบสี่ ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็หลายคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าอยากให้ผมแนะนำวิธีการใช้แอป eFootball Hub สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะแนะนำวิธีการเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะก่อนนะครับถ้าใครรู้แล้วก็สามารถผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับโอเคนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิธีการดาวน์โหลดและก็วิธีการซื้อแอป eFootball Hub สองพันยี่สิบสี่ ไว้แล้วนะครับก็สามารถไปค้นหา ดูตามนี้ได้เลยนะครับครบจบกระบวนท่าในคลิปเดียวครับโอเคเราจะไปดูวิธีการเปรียบเทียบค่าพลังกันไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะนะครับก็ไปค้นหาชื่อนักเตะก่อนโดยให้พวกเราไปกดที่รูปแว่นขยายตามลูกศรชี้นะครับกดเข้าไป เมื่อกดที่รูปแว่นขยายแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาให้พวกเรา พิมพ์นะครับสมมติว่าผมจะเปรียบเทียบค่าพลังฮาแลนด์ก็แล้วกันก็พิมพ์ชื่อฮาแลนด์ไปนะครับโอเคขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับก็ไปกดที่ชื่อนักเตะเลยกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นการ์ดต่างๆของนักเตะนะครับสมมติว่าผมจะเปรียบเทียบค่าพลังฮาแลนด์ตัว ข้างบนก็แล้วกันครับก็กดไปที่ตัวนักเตะกดเข้าไป โอเคครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะกด Max Level ก่อนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับกด Max Level แล้วก็กดที่เลขเจ็ดสิบนะครับเลื่อนขึ้นมาให้เป็นค่าทีมสไตล์แปดสิบแปดนะครับโอเคเมื่อได้ตรงนี้แล้ว เราจะกดทีหลังก็ได้นะครับหรือจะกดก่อนก็ได้นะครับต่อไปให้พวกเราไปกดที่คำว่า compare นะครับตามลูกศรชี้นะครับกดเข้าไป compare ครับ เมื่อกดเข้ามา compare แล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะตัวอื่นนะครับให้พวกเรามากดที่การ์ดตรงนี้นะครับตามลูกศรชี้นะครับกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับก็ให้พวกเราไปกดที่แว่นขยายเหมือนเดิมครับกดเข้าไปครับ โอเคกดเข้ามาตรงนี้แล้วให้พวกเราพิมพ์ชื่อนักเตะที่เราจะเปรียบเทียบกับฮาแลนด์นะครับอ่าสมมติว่าผมจะ เปรียบเทียบกับกูลิตก็แล้วกันโอเคก็พิมพ์ชื่อกูลิตครับโอเคมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็กดชื่อนักเตะครับกดเข้าไป อ่าสมมติว่าผมจะเปรียบเทียบกับ ร่าง Epic ก็แล้วกันครับโอเคกดเข้าไปครับ แล้วก็กด compare ก่อนก็ได้ครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไป โอเคครับเมื่อมันขึ้นมาแบบนี้เราต้องมากด max level ตรงนี้ก่อนนะครับนี่ถึงจะเป็นค่าพลังสูงสุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าค่าทีม playstyle นะครับนี่ตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นมาครับเลขเจ็ดสิบนะครับนี่ครับ จากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบแปดนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Epic มันจะมีตัว booster ก็กด booster ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะบางคนถามมาเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะตัวเดียวกันได้ไหมได้นะครับโอเคสมมติว่าเราจะอัพแบบที่เราเน้นใส่ไหนก็ไปกดที่ตัวนักเตะตรงนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อเหมือนเดิมครับ เออสมมติว่าฮาแลนด์ก็แล้วกันครับผมจะเปรียบเทียบกับร่างนี้ก็แล้วกันโอเคครับก็กด compare ไปครับนี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับตามนี้เลยนะครับเราก็เลื่อนดูครับทั้ง skill ต่างๆอะไรที่แตกต่างกันค่าพลังอะไรที่แตกต่างกัน มีบอกหมดนะครับทั้งค่าทีม playstyle ต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการเปรียบเทียบค่าพลังนักเตะในแอป eFootball Hub สองพันยี่สิบสี่ ครับถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ